ครับกรณีนี้ประชาชนก็ได้สะท้อนมา และในเรื่องนี้คณะทำงานเวลาประชุมคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมุกดาหารก็ได้ก็ได้หยิบหยิบยกปัญหานี้มาคุยกันว่าแต่ทางโค้งมุมโค้ง มุมโค้งแล้วก็มีช่องทางถนนเชื่อมเข้าทุกเส้นทางเพราะนั้นรถเวลามา และถ้าไม่ชินทางขับมาด้วยความเร็วไม่มีการชะลอเนี่ยและคนไม่ชะลอและพอมาเจอลักษณะความโค้งโค้งเป็นวงกลมแล้วก็มีทางเชื่อมทุกเส้นทางเกิดความตกใจพอเกิดความตกใจปุ๊บรถมาความเร็วปุ๊บมันก็จะเกิดการแรงเบี่ยงพอแรงเบี่ยงปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในลักษณะนี้
อืม
นั่นเราก็วิตกกันอยู่ตลอดแม้ว่ารถรถมาทางตรง ขอบทางขอบทางลักษณะนี้เนี่ยมันมองมันมองแล้วมันยังอันตรายโดยเฉพาะยามยามยามค่ำคืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสัญญาณไฟเตือนที่มันเด่นชัดนะไฟเตือนมาจากทุกเส้นทางสี่เส้นทางเลยเวลาไฟเตือนกระพริบกระพริบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหตุแบบนี้นี่ขนาดว่าฝนยังไม่ตกนะถนนยังไม่ลื่นและอีกส่วนหนึ่งตามข้างทางขอบทางไหลทางมันจะมีเศษวัสดุ
อืม
ที่มันตกเกลื่อนตามถนนไม่ว่าจะเป็นหินดินหรือเศษอะไรก็ต่างลักษณะขี่มาปุ๊บเนี่ยมันเหวี่ยงพอเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยคาบตามถนนเนี่ยมันไม่มีความปลอดภัยมันทำให้ถนนลื่น นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทาง ที่รับผิดชอบในเรื่องถนนเส้นนี้นะครับได้ลองพิจารณา หาทางแก้ไขนะครับ
อืม
เนี่ยลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาวัชพืชอะไรต่างๆขึ้นมาปกคลุมบดบังอะไรต่อไปดังนั้นในส่วนนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเป็นด่านพรมแดนที่จะออก นอกประเทศด้วยนะครับมันจะเป็นรถบรรทุกหนักรถบรรทุกขนาดใหญ่รถเทรลเลอร์รถพ่วงนะครับรถใหญ่ๆทั้งนั้นที่มันจะวิ่งเข้าเส้นทางผ่านตรงนี้และในขณะเดียวกันก็เป็นเส้นทางสัญจรเชื่อมระหว่างจังหวัดนครพนม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางการจราจรในส่วนนี้นะครับถ้าไม่มี อุปกรณ์วัสดุจราจรที่มันดีกว่านี้ที่มันปลอดภัยกว่านี้มันก็คงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ครับ
ความเสียหายก็จะตามมานะก็ขออนุญาตที่จะให้ทางท่านสสทางจังหวัดมุกดาหารได้พิจารณาพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทุกทุกถนนทุกจุดทุกเส้นทางท่านต้องปฏิบัติตามกฎแห่งความปลอดภัยปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดเมาไม่ขับง่วงไม่ขับไม่แซงในที่คับขัน
ครับ
ไม่ใช้ความเร็วที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับนั่นสิ่งพื้นฐานก็รู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าตระหนักกันหน่อยนะครับและก็อย่าได้ประมาท นะครับอย่าได้มาโดยเฉพาะท่านประชาชนพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนที่ไม่ชินเส้นทางนะครับหรือท่านที่อยากชินเส้นทางแต่ว่าอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรรู้แล้วเข้าใจแล้วก็ไม่ระมัดระวังกันเพราะนั้นอุบัติเหตุมันก็จะแบบนี้นะครับ
เฮ้ยรถมา รถชน รถชน ใกล้ๆนะ